สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะผมวันนี้อยู่กับผมครับผมบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวนะผมวันนี้บ่าวนิพลจะพา เอฟ ซี ผมไปเที่ยว งานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะผมที่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าแปดริ้วนั่นเองนะผมเดี๋ยวบ่าวนิพลจะพาไปชมบรรยากาศด้านในงานกันเลยครับผมไปกันเลยเปี้ยง
ให้กับคุณลูกค้านะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะได้เครื่องดื่มนะคะ ที่ถูกอกถูกใจวัยรุ่นวัยเก๋าวัยเด็กก็ตามเพราะว่าส่วนของเราไม่มีแอลกอฮอล์โอ้โห โปรโมชั่นสี่ขวดห้าสิบบาทค่ะ
นี่โอ้คุณปั่นมาเองเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหวันนี้สวัสดีนะคะกับบูธอิชิตันของเราวันนี้มาคู่กันกับตันซันเซ
สวัสดีครับผม
และวันนี้นะคะวันนี้นะคะเชิญนั่งเลยนะคะจากโปรโมชั่นวันนี้ค่ะสี่ขวดห้าสิบบาทเท่านั้นนอกจากนี้ค่ะเรายังมีเกมสุดพิเศษให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะมีเกมด้วยนะคะวันนี้ใครนะคะซื้อสี่ขวดห้าสิบบาทหมุนวงล้อฟรีหนึ่งครั้งแล้วรับรางวัลไปไม่ว่าจะเป็นเสื้อค่ะกระเป๋ารวมถึงแก้วน้ำเอาเองเรียกว่าคุ้มมาก
อ๋อมีเกมด้วย นี่ พริกหนุ่มทรงเครื่องไส้แตก นะครับ ไม้ละยี่สิบห้าบาทอือหือ มีพริกด้วย พริกทรงเครื่อง พริกทรงเครื่องร้อนๆ แล้วแบบนี้ขายยังไงครับเนี่ย ชิ้นอ๋อชิ้นละยี่สิบบาทสามชิ้นห้าสิบบาทนะทุกคน ก็มีไข่ ไข่ทรงไข่ปิ้งด้วย โอ้ ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วง มากันอย่างนี้เลย สาวๆ ขีดละ แปดสิบเก้าบาทนะครับผมขีดละแปดสิบเก้าบาท สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้บ่าวนิพนธ์อยู่ที่ งานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะผมมา มาเจอร้านนี้ครับผมกับร้านข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนใช่ไหมครับ อ๋อ สวัสดีแม่ค้าคนสวยด้วยนะครับ ร้านนี้ต้องมาครับต้องมาร้าน ร้านเจ๊โบ ข้าวเหนียวมะม่วงอะไรนะครับอร่อยมากแม่ค้าบอกทำเองหมดเลยใช่ไหมครับนี่นี่ไงลูกค้ามาแล้วครับ นี่ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผม วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มาเที่ยวงานนะผมงานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะครับผม วันนี้เป็นวันแรกนะก็มาเจอร้านหอยทอด เมืองสมุทรนะครับผม เหมือนเดิมร้านเดิมครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิม ราคายังเหมือนเดิมอีกเหมือนกับปีที่แล้วเลยนะครับผม ราคายี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ โอ้โหดู อันนี้พี่เขาก็จะทำแบบ ห่อใครห่อมันเลยนะครับผม นี่ ยี่สิบห้าบาทร้อนร้อนร้อน ได้ โอ้โห นี่เรามาเจออะไรเนี่ย นมนางยักษ์นะครับผมมาเลยมาเลยจ้า มาอีกร้านหนึ่งนะครับผมกับร้านนี้นะมาอุดหนุนได้นะครับผม ครับผมนี่
นี่คือ signature ของเรานะคะนมนางยักษ์
อ๋อนี่เหรอ อ๋อ ดูดิ
จะมีหลายรสชาติค่ะนี่เป็นรสใบเตยค่ะ
อ๋อนี่เป็นใบเตย
เป็นรสส้มสตรอเบอรี่
ส้มสตรอเบอรี่
อันนี้จะเป็น
อ๋อ เด็กๆชอบเลยนะแบบเนี้ย ไข่นางเงือกนะครับ <laughs> มาเลยนะผมกับงานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะครับผม งานจะมีจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเลยนะผมสองห้าหกเจ็ดเลยนะผม กับร้านนี้นะ ใบไผ่นมนางยักษ์ มาจากชลบุรีเลยครับ อยู่ตรงไหนครับบ่อวินอยู่บ่อวิน โอ้โหฝากอีกหนึ่งร้านนะ มาเที่ยวงานได้นะครับผม ลูกค้าก็รุมแล้วนะ ฝากมามาอุดหนุนได้ signature ของอะไร ดัง
ก่อนได้นะคะ
แวะเลยครับแวะเลยแวะ
ไปลองนะคะเดินเข้ามาเลยค่ะไม่ต้องไปถึงระยองนะคะวันนี้เรามาเองแล้ว
มาเองแล้ว
ไว้ดูก่อนได้ค่ะ signature จะเป็นนมนางยักษ์นะคะขนมที่ทำจากชาใบไผ่ค่ะ วิธีการกินคือต้องอ้าปากกว้างนิดนะคะถ้าเราสูดเข้าไปมันจะแบบน้ำไข่ในปากเลยค่ะ
แน
ไม่ต้องกลัวติดคอเลยค่ะเข้าปากปุ๊บมันตดแล้วก็จะเป็น
่ นะ
หนึ่งลูกนะคะราดนมนะคะ
หนึ่งลูก นมนางยักษ์ อ๋อ อ๋อประมาณนี้ นมนางยักษ์ นี่สั่งได้เลยนะครับพี่ ต้องลองต้องลองครับ อันนี้เป็น ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่อบโอ่ง โอ้ ถ่ายรูปหน่อยนะครับ นะครับทุกคน <laughs> อ๋อ ปิ้งเตาถ่านก็จะได้ความหอมนะครับ ความหอมของถ่าน อ๋อ <laughs> อ๋อ อ่าเขียนเมนูได้เลยนะครับ เขียนเมนูได้เลย